สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วครับผม คุณตาครับสวัสดีครับผม
สวัสดี
คุณตาชื่ออะไรครับ
ชื่อจำเนียน
คุณตาจำเนียน คุณตาอยู่บ้านอะไรครับ
บ้านทับกระบือใหม่
อามีวัวกี่ตัวครับ
สิบแปดตัว
วัวสิบแปดตัวอยู่บ้านแปดตัว
อืม
ทำไมถึงไม่เอาออกมาทั้งหมดครับ
อืมมองไม่ค่อยเห็นหน้าตาไม่ค่อยดี
มีแต่ตัวอ้วนๆเลย นี่ครับผม
เห็นบ้าง
ปล่อยทุ่งแบบนี้ประจำ
ทุกวัน
ทุกวันเลย
เดินไล่ประจำ
คุณตาไล่วัวมาจากทางไหนครับ
โน่น
อ๋อ จากนู่นอ้อมมานี่
เอออมมาแล้วกลับไปกลับไปบ้านหน้าแรงก็ปล่อย
หน้าแล้งก็ปล่อย ตาเลี้ยงวัวมานานยัง
เลี้ยงมาหลายปีแล้วตั้งแต่ จำไม่ได้ <laughs> ตั้งแต่ ประมาณอายุสี่สิบกว่ามั้ง
เลี้ยงวัวตั้งแต่อายุสี่สิบกว่า ปัจจุบันตาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกหกปี
นี่หกสิบหกปีแล้วนะครับผม คุณตาเริ่มต้นเลี้ยงกี่ตัวครับ ตอนแรกๆเลย
ตัวเดียว
เริ่มจากตัวเดียว
อืม
โอ้โห สุดยอดเลย คุณตาได้วัวมาจากไหนครับตัวแรก
ซื้อเขา
ตัวแรกซื้อมา
ยี่สิบกว่าปี <laughs> ขายบ้างตัวเมียก็เก็บไว้ขายบ้างเก็บไว้บ้าง
ครับผม อืม
ไปเรื่อยๆ
เลี้ยงวัวอยู่ตรงนี้ประจำเลย
จำช่วยได้แบบเราเป็นหนี้เป็นสินขายปีละสี่ห้าตัวก็ได้เงินเป็นก้อนใช้หนี้เรา
ครับผม
ดี
นี่อันนี้คือข้อดีเลยนะครับผม
แล้วได้มู ได้ได้มูลมันมาใส่ นาเราบ้าง
ครับผม ก็คือได้มูลวัวเนี่ยแหละเอาไปใส่นา
ใส่นาบ้าง
ครับผม คุณตาเลี้ยงวัวแบบนี้แล้วคุณตาปลูกหญ้าไว้ไหม
ปลูก
ปลูกไว้กี่ไร่ครับ
ไม่มีไม่ถึงไร่แล้ว
อ๋อไม่ถึงไร่ใช่ไหม
อืม
<laughs>
เอาไอ้ที่บ้านกิน
ครับผม
เลี้ยงมาทุกปีแบบนี้ไม่รู้จะเสียยังไง
ไม่มีข้อเสียเลย
มันก็ไม่เสียอะไร
ครับผม
เราเสียขังไว้มันลำบาก
ขังไว้นี่ลำบากกว่า
อืมเดี๋ยวมันเป็นมัน ลมมันเยอะนะนะนี่
ครับผม
ติด บาง มันกินฟางกินอะไรอย่างมาก
จากนี่ไปบ้านตากี่กิโลครับเนี่ย
นี่นี่อ้อมไปนี่
ครับ
อ้อมนู้นทางนู้นมัน เกือบเกือบกิโลกว่าแล้ว
อ๋อกิโลกว่าเอง
อืม
เออ เอาไว้ที่บ้านด้วยแปดตัว
ตัว
อยู่ที่บ้านนี่เป็นลูกวัวหรือว่าอะไรครับ
แม่บ้างลูกมันบ้าง
ครับ
มีแต่ มันติดลูกมันแม่มันมีลูกแล้วติดลูก
ตาปล่อยวัวแบบนี้ตาฝึกยังไง ไม่ให้เขาลงไปกินข้าวเขา
เราก็ ห้ามมันรู้จักชื่อมันตั้งชื่อไว้
มาคนปล่อยวัวตามทุ่งนาก็จะเป็นแบบนี้แหละครับผม
อืม
จะตั้งชื่อไว้
ตั้งชื่อถ้าเรียกไม่ถูกชื่อมันก็ไม่
ไม่สนใจเลย
ไม่ขึ้นไม่ไม่ขึ้น
ครับผม
ไม่
อย่างตัวน้อยนี่ชื่ออะไร
ผู้รู้
ปุ๊กลุก โอ้โหตาตั้งชื่อเองเลยไหมนี่
ตั้งชื่อเอง
ชื่อปุ๊กลุกนะครับผมโอ้ชื่อน่ารักมากเลย
อืม
เอ้ ตัวไหนเป็นจ่าฝูงครับตา
ฝูง
แบบหัวหน้าเขาเลยอะ
ตัว อืมตัว
ตัวที่เดินนำเหรอ
อืม
ตัวนี้เลยใช่ไหมครับตา
อืมตัวนี้เลย
อืม
มาบางทีก็บ่ายโมงบ้าง บางทีก็บ่ายสองบางทีก็เที่ยงแล้วแต่จังหวะ
แล้วแต่วัน
อืมไปเกี่ยวยาด้วยอะไรด้วย
อ๋อทำไมคุณตาถึงเอาวัวออกมาสายจังครับตา
ก็ตอนเช้าให้มันกินฟาง
อ๋อตอนเช้าให้กินฟาง
อืม
ตอนช่วงบ่ายก็เอาออกมา
ออกมาให้กินหญ้า
ครับผม ให้เดินเล็มหญ้าประมาณ สามสี่ ชั่วโมงก็เอาเข้าแล้ว
ยังไม่ได้เกี่ยวเลย
<laughs>
แต่ว่าถูกถูกแต่ยังไม่สุก นี่หน้าตา
อ๋อหน้าตาอยู่ฝั่งนี้
นี่นี่ตัวเขียวๆนี่
ครับผม อืม
ต้นสะเดา
ครับผม
มันก็ มันก็ถ้าปล่อยแบบนี้ก็เหมือนสมัยก่อน
ครับ
แต่บางคนเขาก็ไว้ในคอกอย่างเดียว
อืมบางคนก็ไว้ในคอกอย่างเดียว
เขาหาหญ้าหาอะไรมาให้มันกิน
เลี้ยงวัวธรรมชาติแบบนี้ได้ลูกวัวทุกปีไหม
ได้ นี่ตัวนั้นก็ท้องอยู่
ครับผมนี่ตัวนี้ท้องอยู่ครับผมนี่อ่า ตาเนี่ยต้องบอกว่าเลี้ยงวัวอ้วนตับเลยครับผม เฮ้ย
บ้าง <laughs> เจ็บ
<laughs> ครับ คุณตาทราบข่าวเรื่องราคาวัวไหมช่วงนี้
ทราบว่ามันถูก
ราคาถูกมากเลย
ถูกมากเลยแต่ก่อนขายสักสี่ห้าตัวเกือบแสน
ครับ ปีนี้เป็นไงครับ
ตัวมัน ไม่ได้เลย
ไม่ไหวเลยราคาวัว
ตอน สี่ห้าเดือนปล่อยไปสามสี่ตัวได้แค่ ห้าตัวได้แค่หกหมื่นกว่า
ห้าตัวได้หกหมื่นกว่า
แต่ไม่รู้ทำยังไงก็ปล่อยสู้ไม่ไหวคนเดียว
ครับผม นี่นี่ดูวัวคุณตานะครับผม อ่า อ้วนอ้วนตันตันกันเลยทีเดียว อันนี้เป็นแม่ลูกป่ะตานี่ตัวนี้
เออนี่แม่มันลูก
อ๋ออันนี้เป็นวัวแม่ลูกนะครับผม อ่า ร่องน้ำนี่เขาเพิ่งขุดใหม่ป่ะตา
เออขุดหน้าแรง
คุณตาครับเลี้ยงวัวแบบนี้มีความสุขไหม
ต้องเลี้ยงเราไม่มีอะไร
ครับ มันก็ต้องเลี้ยงนะตาเนาะ
ทำแต่นาอย่างเดียวก็ไม่ไหวนะข้าวก็ถูกเลี้ยงวัววัวปีนี้ก็ถูกอีก
ครับ อืม
ถูกทุกอย่าง
ถูกทุกสิ่งทุกอย่างเลย
มันเลี้ยงบุไอ้ทำนามันก็ยังว่าเลย
ครับ
ปุ๋ยก็แพง
ปุ๋ยก็แพง
ค่าไถค่าอะไรกินปะทะ
ครับผม
ค่าใช้จ่ายเยอะ
วันนี้อยากให้ดูคลิปแบบสบายๆนะครับผมเนี่ยดูคุณตาเลี้ยงวัวนะครับ เฮ้ย ดูเสียงกินนะครับผม ฟังเสียงกินนะครับ กรอบแกรบกรอบแกรบ <laughs> แน่นอนจริง เออนี่ครับผมเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ นะ เป็นไง <laughs> ครับผม ตาคิดว่าอ่ะผมถามตาตรงๆเลย ตาได้ติดตามเรื่องราคาวัวบ้างไหม
ติดตามเขาก็ซื้อขายตลาดนัดเขามีวันราม
นี่ ตาคิดว่าเกิดจากอะไร ราคาวัวถึงลง
เขาว่ามาจากพม่าเยอะ
<laughs> มาจากพม่าเยอะ
เออได้ยินแต่เขาว่านะ
<laughs> ครับผม
ไม่ว่าหมูว่าวัวมาเอา ที่เขาพูดแบบนั้น
ครับ โอเค
เขาพยายามสกัดจะได้ไหม
อยากได้คำแนะนำจากคุณตาหน่อย ถ้ามือใหม่อยากจะเลี้ยงวัวเนี่ยควรเตรียมตัวยังไงบ้างครับตา
จะทำยังไงก็ทำไปเรื่อยๆคนไม่มีก็หาพวกฟางพวกอะไรเอาไว้กินตอน หน้าฝน
ครับ อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่
ไม่มีพื้นที่นะ
แล้วสำหรับคนที่มีพื้นที่ล่ะครับตา
เขาปลูกหญ้าปลูกอะไรสำรองไว้เพื่อมัน
นี่
อด มันมีฟางมีอะไรทุกวันก็เลี้ยงแต่ฟาง
ผมต้องบอกว่าคุณตาแกเขินๆหน่อยเพราะว่าตาพูดภาษาไทยไม่ค่อยเก่งด้วยใช่ไหมตา
อืม
นี่ <laughs> โอเค ส่วนมากแถวบ้านเราก็จะพูดภาษาเขมรกันเนาะตาเนาะ อ่า โอเคครับผม วันนี้ก็ขอบคุณคุณตาครับผมรบกวนแล้วครับผม ขอบคุณครับ